นะพี่น้อง นี่ครับ
กินเป็นไง
กลิ่นหอมฉุยเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับสีสันโอ้น่ากินดีว่ะ ต้องให้พี่หนุ่มชิมรสแล้วครับตอนนี้ โอ้เป็นไงครับรสชาติครับ นี่นะครับ อันนี้จะตำเครื่องเนาะ นี่พี่หนุ่มใส่ ตำเครื่องใส่อะไรนะครับ ใส่ขัวหนู พี่น้องรอบเบิ่งนะ นี่นะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ นี่ครับการในเครื่องนะครับตะไคร้นะครับ ใส่ลงไปอันนี้ว่าซื้อพริกแกงนี่นี่ตำเอง
พอ พริกแกงไม่กินไม่อร่อย
นี่ครับโคตรโหดเลยครับ
พริกแกงทำเป็นยังใส่เป็นยังอย่าง
ยังจำนะ
เอาแบบมันถึงถึงเครื่องถึงจะแซ่บ
ใส่ข่าได้ไหมเนี่ย
ใส่ไหม ไม่ใส่ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นคนไม่มีค่า
นี่ครับ ใส่ไปหลายแนวอยู่พี่น้องพริกกระเทียมขิงข่าตะไคร้ใบน้ำกรูด ตะไคร้หรือตะไคร้นะตะไคร้
ตะไคร้
เฮ้ยไฟลุกไฟลุก
ใช่ไฟแรงมันไม่งั้นอันนี้มัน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  ตัวนี้มันจะมันกว่าตัวนู่นเหรอ
นี่ครับใส่เกลือลงไปน้ำพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนะครับ
จะแซ่บ
อ่า ใส่เกลือลงไปน้ำนะครับหลังจากนี้ก็จะตำนะพี่น้อง นี่นะครับ ข้าวจะตำพริกแกงนะครับ ตำยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากัน นี่นะครับ เขาจะเอาเนื้อลงไปขั่วก่อนนะพี่น้อง นะครับ จะเอาเนื้อลงไปขั่วซะก่อนนะครับ ตอนนี้พี่น้องเปิดแก๊สได้ยังเนี่ย
แล้ว
เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวไฟมันค่อยๆร้อนนะครับ
ปกติเขาจะผัดพริกก่อนแล้วใส่หนู ใช่ไหม
ครับ
ว่าเนี่ยทางบ้านเนี่ยจะลวนหนูให้มันแห้งก่อน
อ๋อสูตรเป็นอย่างนี้
ใช่มันจะทำคนละอย่างกัน
จะจะรวนหนูนะครับรวนก็คือการเอาหนูไปใส่แล้วก็ให้น้ำมันความชื้นมัน หมดนะครับ
ใช่ไหมกินจะซุกอ่ะ
นี่ครับแล้วเขาถึงจะใส่เครื่องนะครับ
แล้วถึงจะมาพัดพัดกับพริกทีหลัง
โอเคครับ อ๋อมันต้องทำอย่างนี้ก่อนทำลดลดลดกลิ่นของหนูลง
ใช่ ใช่ให้มันซุกกินกินซุกอะไรก่อน
แล้วค่อยๆใส่เครื่องนะครับ
ไปไหนน่ะ
นี่นะครับพี่หนุ่มบอกว่า
เออ
เราต้องรวนให้น้ำมันอันนี้ก่อน น้ำมันออกหมดเพราะว่ากินความสาบหนูมันจะลดลง เวลาไปทำใส่เครื่องมันจะได้อร่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคของพี่หนุ่มอันนี้แกจะทำให้น้ำมัน บกลงก่อนนะบกก็คือน้ำลดนะครับ
น้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้งออกนะครับ นี่นะครับเริ่มใส่น้ำมันลงไปแล้วพี่น้องใช่ไหม พอมันแห้งปุ๊บ แกก็จะใส่น้ำมันลง แล้วจะใส่พริกแกงตอนนี้
เนี่ยแกใส่ไม่ได้ นี่ก็มันก็สูตรเดียวกันแต่ที่เขาทำมันแหละก็คือว่าทางนี้คือไม่ไม่รวนหนูสดไง
ครับ
ปั๊บมา
นี่ครับ
ใส่มะขามหน่อยนึงเพื่อลด ตัดกลิ่นมัน
นี่ใส่พริกแกงลงไปแล้วพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับอาหารหากินยาก
โอเค ต้องใส่พริกก่อน
โอ้ได้กลิ่นหอมออกมาเลย
กลิ่นของหนูจะหายไปเลย
หายจริงๆนะไม่มีแล้ว
ผงนัว
อันนี้ก็เริ่มใส่เครื่องปรุงแล้วครับ อ๋อก็อารมณ์
น้ำปลาใส่มากไม่ได้ เพราะว่าใส่เกลือไปแล้ว แค่นี้แหละ
โอเคนี่ก็จบ
ใช่แล้ว การทำกินบ้านๆ
แล้วจบไวมากนะ
แค่นี้แหละความอร่อย เป็นไง บีบพริกออกไหม
นี่นะครับใส่ผักลงไป นี่นะครับ วันนี้ก็ให้มันเข้ากันนะครับ ผักเนี่ยมีผักอย่างแน่พี่หนุ่ม ผักซี ซีลาวนะครับผักหอม
หอม กะเพรา
กะเพรา อืมแต่หอมมากเลยนะเนี่ย กะเพราแล้วก็ผมเห็นมีพริกไทยด้วยนะ
ไทยเม็ดไทยอ่อน
เออพริกไทยอ่อนนะครับนี่นะครับ ขั่วหนูหรืออะไรเนี่ย
กว่าหนูนี่แหละ
นี่ครับขั่วหนูนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเคยไปยิงหนูยิงนกแล้วก็ นี่แหละครับเขาก็ทำแบบนี้พี่หนุ่มอร่อยมากเลยนะ
ใส่มะขามด้วย
บ้านผมนี่จะใส่ผักขมๆด้วยไม่รู้
เขาเรียกอะไรไม่รู้
ภาษาลาวเรียกว่าผักแกนขมแต่ว่าบ่รู้ว่าทางนี้เรียกว่าหยัง แต่มันจะกินกับน้ำพริกได้อยู่
ใส่มะขามด้วยมันจะตัดช่วยตัดคาวมันตัดกลิ่นคาว
บางคนก็ใส่ชะอมพร้อมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวมาปิดฝา
อ๋อพี่ปิดฝาให้หน่อยนี่ครับจะเปิดฝานะพี่น้อง
กลิ่นเป็นไง
กลิ่นหอมฉุยเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับสีสันโอ้น่ากินดีว่ะ ต้องให้พี่หนุ่มชิมแล้วล่ะครับตอนนี้ โอ้เป็นไงครับรสชาติครับ
สุดยอด
รสชาติเป็นไงครับ
พอ
สุดยอดครับ ทีนี้เราก็จะปิดแก๊สพร้อมแล้วนะพี่หนุ่มเนาะ
พอ
พร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคน
รสตา
นี่นะครับ เชฟหนุ่มนะครับผู้เฮ็ดนะครับ นี่สิลงมือรับประทานนะครับ นี่ แซ่บๆเลยพี่น้องเห็นเนาะ เฮ้ย เอาพี่หนุ่มชิมครับ รสชาติเป็นไงครับพี่หนุ่ม
แซ่บแซ่บ
พี่หนุ่มลองบรรยายกันนะ
อืม
ได้ความหอมของอย่างแน่
พักกันเลยอะ
ผักเนาะความหอมแบบ พวกผักชีลาวพวกใบกะเพราจังซี่เนาะ แล้วก็ความนัวของหนูและน้ำนัวมันเนี่ยผมว่า อร่อยนะครับโอเคนะครับนี่นะครับ อ่าผมจะบ่รบกวนเพิ่นแล้วนะครับให้ผมกินนะครับนี่นะครับครบโปรเซสแล้วเด้อพี่น้องเราเห็นแล้วเราก็กินเด้งานแซ่บเด้ครับของแซ่บเด้นี่พี่น้อง โอเคครับผมแซ่บๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ